เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมที่เวลาเราเห็นห้องน้ำเนี่ยถึงรู้สึกปวดฉี่ขึ้นมาทันที อยู่เฉยๆปกติก็ไม่ได้ปวดนะ ก่อนอื่นเราต้องรู้ระบบการสั่งการปัสสาวะของร่างกายคนเราก่อนครับ เพราะว่าศูนย์การควบคุมการปัสสาวะของร่างกายคนเราเนี่ยอยู่ในสมองบริเวณก้านสมองที่เรียกว่าพอน ในเวลาที่เราปวดฉี่เนี่ยนะครับก็เกิดจากการที่เจ้าพอนเนี่ยส่งกระแสประสาทลงมาที่กระเพาะปัสสาวะทำให้กระเพาะปัสสาวะเนี่ยเกิดการบีบตัว แต่เวลาที่เราไม่ปวดฉี่เนี่ยก็เกิดจากการที่เจ้าพอนเหมือนกันนะ ส่งกระแสประสาทลงมาที่กระเพาะปัสสาวะให้เกิดการคลายตัวนั่นเองครับแต่ถึงแม้ว่าพอนจะเป็นศูนย์กลางการควบคุมการปัสสาวะนะครับแต่มันก็มีบอสของมันครับเป็นสมองส่วนที่อยู่สูงกว่าครับนั่นคือส่วนของ cerebral cortex เจ้า cerebral cortex ตัวนี้แหละครับที่เป็นตัวรับรู้ข้อมูลสถานการณ์ต่างๆ รอบตัวของเรา และนำมาวิเคราะห์ว่าตอนนี้เราพร้อมที่จะปัสสาวะหรือยังไม่พร้อม ดังนั้นเมื่อใดนะครับที่สายตาของเราเนี่ยมองไปเห็นห้องน้ำปุ๊บเนี่ยนะครับสมองของเราเนี่ยก็จะรับรู้ทันทีครับว่าเราเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่สามารถจะปัสสาวะได้แล้ว เจ้าบอส cerebral cortex เนี่ยก็จะส่งสัญญาณกระแสประสาทจากสมองด้านบนลงไปหาพรที่ก้านสมองครับ แล้วก็บอกพรว่าเฮ้ยตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์ที่พร้อมจะฉี่ได้แล้วนะ ถ้าอยากฉี่ก็ฉี่ได้เลย ซึ่งการส่งสัญญาณเหล่านี้เป็นการทำงานของระบบประสาทอัตโนมัติ อยู่นอกเหนืออำนาจจิตใจของเราเพราะสมองส่วนพรได้รับคำสั่งมาจาก cerebral cortex ก็เลยสั่งการลงไปด้านล่างที่กระเพาะปัสสาวะ ให้เกิดการหดรัดตัวบีบตัวเกิดขึ้น เราก็เลยรู้สึกอยากปวดปัสสาวะขึ้นมานั่นเองนะครับ นอกจากนี้ก็มีปัจจัยอื่นๆ ที่สามารถกระตุ้นให้คนเราอยากปวดฉี่ได้เหมือนกัน เช่น ได้ยินเสียงน้ำไหล เห็นภาพน้ำตก เป็นต้นนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดใครที่เห็นห้องน้ำแล้วรู้สึกอยากปวดฉี่ขึ้นมา อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เป็นภาวะปกติของร่างกายได้ แต่ถ้าเกิดใครที่เห็นแล้วต้องรีบวิ่งไปห้องน้ำทันทีทุกๆ ครั้งเลย แถมมีฉี่ราดด้วย แบบนี้ไม่ปกตินะครับ ต้องระวังโรคที่ชื่อว่า overactive bladder หรือกระเพาะปัสสาวะบีบตัวไวเกิน ควรจะพบคุณหมอเพื่อตรวจวินิจฉัยและรักษาให้หายนะครับ ถ้าชอบสาระดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามช่องของหมอด้วยนะครับ